เอาแล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม วันนี้ดีใจมากเลยครับ โอ้โหขอบก็ขอขอบคุณนะครับผม คุณน้อง sonspero channel นะฮะ channel นี้ผมจะเอาลิงก์ไว้ข้างล่างนะฮะ นี่ น้องเขาส่งนี่มาให้ไพ่ Bicycle โอ้โหส่งจากกรุงเทพมาเลยนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่หนองคายครับผม ผมไม่ได้อยู่กรุงเทพเอามาเปิดดูเลยครับผม ได้สดๆร้อนๆเมื่อกี้ หลังจากที่น้องน้องสาวผมเป็นคนแกะนะฮะ อ๋อไพ่ยังใหม่ครับผมเรียงตามปกติเลยนะฮะ นี่คือไพ่ Bicycle นะผม เราจะมาดูความแตกต่างระหว่างไพ่ Bicycle กับไพ่พลาสติกนะฮะธรรมดา อันนี้ประมาณสามร้อยกว่าบาทครับผม นี่ครับเดี๋ยวแยกก่อนนะฮะ ไพ่ที่ไม่ใช้นะฮะ นี่คือไพ่ปกติครับที่ผมเล่นทุกวัน เอามาเล่นมายากลนะฮะ ไม่ได้เล่นอย่างอื่น แล้วนี่คือไพ่ Bicycle ฮะ ความแตกต่างฮะ เดี๋ยวนี่เอ็ดโพดำฮะ เดี๋ยวหาเอ็ดโพดำก่อนเดี๋ยวมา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 นี่ครับ แตกต่างกันนะครับ แตกกันแตกต่างกันมากเลย แล้วก็นี่เป็นไพ่กระดาษครับ ไพ่ Bicycle กระดาษ นี่เป็นไพ่พลาสติก และดูง่ายๆครับ ไพ่กระดาษไพ่พลาสติกไม่เท่ากันนะฮะ ไพ่ Bicycle จะใหญ่กว่า ดูได้อย่างง่ายดาย ตอนแรกผมว่าจะไม่ซื้อนี่หรอก ผมว่าจะไปซื้อสีดำ ดำเหลืองครับ มันสวยดี เราจะมาดูแต่ละสีของ Bicycle นะฮะ อ้าวทำไมมันเรียงอย่างนี้เนี่ย อย่างเช่น อ่า นี่คิงโพแดง แล้วก็เอาคิงโพแดงของเราหยิบออกมา ผมตังหงิดตังหงิดใจตั้งแต่แรกแล้ว เดี๋ยวหาก่อนครับแป๊บนึง ความแตกต่างนะฮะ ระหว่างคิงโพแดง Bicycle กับคิงโพแดงไพ่พลาสติกธรรมดาไว้เล่นป๊อกเด้งนะฮะ นี่ผม สีจะแตกต่างกันนะฮะ อันนี้จะสวยกว่า อันนี้จะดูบ้านๆเก็บครับ แล้วไพ่ Bicycle อันนี้จะลื่นกว่านะฮะ เพราะเป็นไพ่กระดาษ มันเป็นไพ่กระดาษนะฮะ มันจะลื่นกว่านะฮะเอาครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม